สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทย ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ สอนโดยคุณครูดวงสมรอ่อนซ่อนเด ในวันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำใหม่ในบทที่ 11 นะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า 141 ในหนังสือภาษาพาทีค่ะ นักเรียนจะพบกับอ่านเพิ่มเติมความหมายค่ะ นักเรียนมาเรียนรู้คำใหม่กับคุณครูนะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบแล้วเรียนเสร็จแล้ว ให้นักเรียนฝึกอ่านคำใหม่ทั้งหมดนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้พร้อมกับอัดคลิปวิดีโอตัวเองขณะอ่านนะคะ ส่งมารับคะแนนกับคุณครูนะคะ พร้อมแล้วมาอ่านเพิ่มเติมความหมายไปกับคุณครูดวงสมรอ่อนซ่อนเดกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ กาลเทศะ อ่านว่า กาลเทศะ กาลเทศะ อ่านว่า กาลเทศะ กาลเทศะหมายถึง เวลาและสถานที่ ความควรไม่ควรค่ะ คำต่อไปค่ะ ขึ้นแท่น อ่านว่า ขึ้นแท่น ขึ้นแท่น อ่านว่า ขึ้นแท่น ขึ้นแท่นหมายถึง ศัพท์ทางกีฬาหมายถึงชัยชนะ ขโมง อ่านว่า ขโมง ขโมง อ่านว่า ขโมง ขโมงหมายถึง พุ่งออกมาพร้อมกันมากๆ เช่น ควันโขมง ค็อกเทล อ่านว่า ค็อกเทล ค็อกเทล อ่านว่า ค็อกเทล ค็อกเทลหมายถึง งานเลี้ยงแบบหนึ่งที่ไม่นั่งโต๊ะกินอาหาร มีเฉพาะเครื่องดื่มและอาหารว่างจัดไว้ให้บริการตัวเอง คำต่อไปค่ะ โต๊ะจีน อ่านว่า โต๊ะจีน โต๊ะจีน อ่านว่า โต๊ะจีน โต๊ะจีนหมายถึง การกินเลี้ยงแบบจีนเป็นโต๊ะกลม 10 ถึง 12 ที่นั่ง มีพนักงานคอยบริการเสิร์ฟอาหารตามโต๊ะจนครบ ตามรายการอาหารที่เจ้าภาพกำหนด โทรศัพท์มือถือ อ่านว่า โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือ อ่านว่า โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือหมายถึง โทรศัพท์เคลื่อนที่ ต่อไปค่ะ บริกร อ่านว่า บริกร บริกร อ่านว่า บริกร บริกรหมายถึง ผู้ให้บริการแก่ลูกค้า คำต่อไปค่ะ ผวน อ่านว่า ผวน ผวน อ่านว่า ผวน ผวนหมายถึง หวน กลับ เช่น คำผวน คำต่อไปค่ะ พิธีรีตอง อ่านว่า พิธีรีตอง พิธีรีตอง อ่านว่า พิธีรีตอง พิธีรีตองหมายถึง งานพิธีตามธรรมเนียมประเพณี แยม หมายถึง แยม แยม หมายถึง แยม แยมหมายถึง อาหารมีรสหวาน ทำโดยเคี่ยวผลไม้กับน้ำตาลจนข้น มักใช้ทาขนมปัง เนย อ่านว่า เนย เนย อ่านว่า เนย เนยหมายถึงไขมันหรือน้ำมันที่ทำจากน้ำนมสัตว์ มีทั้งเหลวและแข็ง สังวร อ่านว่า สังวร สังวร อ่านว่า สังวร สังวรหมายถึง ระมัดระวังให้มาก เสิร์ฟ อ่านว่า เสิร์ฟ เสิร์ฟ อ่านว่า เสิร์ฟ เสิร์ฟหมายถึง ยกอาหารหรือเครื่องดื่มมาบริการ อาหารแบบบุฟเฟ่ต์อ่านว่า อาหารแบบบุฟเฟ่ต์ อาหารแบบบุฟเฟ่ต์อ่านว่า อาหารแบบบุฟเฟ่ต์อาหารแบบบุฟเฟ่ต์หมายถึง อาหารและเครื่องดื่มที่จัดไว้ให้บริการตนเองในงานเลี้ยง หรือสถานที่จำหน่ายอาหารบางแห่ง และคำสุดท้ายค่ะ แห่กึ๋นอ่านว่า แห่กึ๋น แห่กึ๋นอ่านว่า แห่กึ๋น แห่กึ๋นหมายถึงชื่ออาหารจีนชนิดหนึ่ง ใช้เนื้อกุ้งผสมแป้งมัน และเครื่องปรุงรส บดหรือโขลกจนเหนียว แล้วห่อด้วยฟองเต้าหู้ เป็นท่อนกลมๆยาวๆ นึ่งแล้วหั่นเป็นชิ้น ทอดให้สุกกินกับน้ำจิ้ม ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำใหม่ในอ่านเพิ่มเติมความหมายของบทที่ 11 ค่ะ นักเรียนอย่าลืมงานที่คุณครูมอบหมายนะคะ อ่านคำใหม่ฝึกอ่านบ่อยๆ จะได้อ่านเก่งนะคะ เราใกล้ที่จะได้มาโรงเรียนแล้วฝึกอ่านเยอะๆนะคะแล้วก็อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอขณะตัวเองอ่านนะคะ ส่งเข้ามารับคะแนนกับคุณครูนะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ